สาม สวัสดีค่ะ นี่ก็คือ KIKKY Review นะคะ วันนี้มาดูสีผมของกิกกี้กัน อันนี้เป็นสีเทานะคะ หลังจากที่กิกกี้ย้อมมาด้วย A21 แล้วก็สระแชมพูเทามาหลาย ๆ ครั้งด้วยกันค่ะ ตอนนี้ก็สระแชมพูม่วงของโลแลนไปนะคะ ก็จะได้สีประกายเทาประมาณนี้ เป็นสีที่สวยสดใสและได้ทุกโอกาสเลยทีเดียวค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่ทะเล พัทยาชลบุรีบางแสนสักอย่างหนึ่งร้านนี้คือมุมอร่อยศรีราชาค่ะ อันนี้เป็นภาพสีผมนะคะ ในมุมต่างๆนะคะ ช่วงนี้ประมาณตอนเย็นๆสัก6 โมงแล้วเนาะแสงจะประมาณนี้นะคะ ผมก็จะได้สีประมาณนี้เนาะนะคะ ถ้าเกิดทุกคนทำสีผมก็จะได้มาถ่ายรูปสวยๆริมหาดกันได้นะคะ มีความแตกต่างของแสงเงาสีผมนะ ช่วยให้ชุดดูมีแบบว่า colorful มากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ก็มาชมวิวกันดีกว่าค่ะ ให้ทุกคนมีความสุขกับวันสงกรานต์แล้วก็วันเที่ยวยาวๆนะคะ ปลอดภัยไร้โควิด สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย